ไฟนี้นี่ทางด้านของแสงมณีนี่ออกมาเดินขยับเข้าหาเลยนะครับเรียกว่าออกมาเดินขู่รุ่นน้องเลยเอาละครับซ้ายเจอซ้ายครับใครจะออกแม่นกว่ากันนะครับชิงจังหวะออกกันนี่ใครออกเข้าก่อนนี่ก็ดูว่าจะได้เปรียบครับ
ขอนแก่นกางเกงสีแดงนะครับ รุ่งกิจนี่ระนองครับอายุห่างกัน5ปีครับแสงมณีปีนี้เข้า24แล้วนะครับ ส่วนรุ่งกิจนี่19ปีเต็ม แสงมณีนี่ถือว่าเป็น มวยค่าตัวเงินแสนนี่ยาวนานครับต้องมีถึง7ปีนะครับที่ยืนหยัดเป็นมวยค่าตัวเงินแสนครับ
และเส้นทางมวยของทั้งคู่นี่ เขามองกันว่าเป็นมวยเอกเป็นยอดมวยตั้งแต่ยังเป็นเด็กชายอยู่ด้วยกันทั้งคู่เลยครับอายุยังไม่เต็ม15แต่ว่าแฟนๆทั่วประเทศให้การยอมรับแล้วครับทั้งคู่ว่า นี่คือยอดมวยครับทั้งแสงมณีทั้งรุ่งกิจ
โอ้เรียกว่าแสงมณีวันนี้นี่เดินขู่ออกมานะครับแต่รุ่งกิจนี่โง่ยซ้ายนะครับทิ่มซ้ายตรงๆนี่เต็มหน้าครับดอกนี้เอาละครับแสงมณีโดนเข้าไปไม่สนนะครับพยายามจะเบียดทันทีรุ่งกิจเองยังไม่รีบร้อนนะครับนี่แหละครับคอยบังเอาละครับอ้าวบวกหมัดสู้กันแล้วตอนนี้เรียกว่าโอ้โหออกอาวุธทันกันจริงๆครับคู่นี้
โอ้โห ปกติทั้งคู่นี่แหมอาวุธทีเด็ดนี่แข้งซ้ายครับแข้งซ้ายคมด้วยกันทั้งคู่โอ้แต่ว่าไฟนี้ครับมีเน้นหมัดครับเน้นหมัดแบบเน้นเยอะด้วยครับเดี๋ยวต้องดูครับโอ้โหระดับยอดมวยอาจจะโดนนับมีนับหรือเปล่าครับคู่นี้
ปักหลักกันใกล้ๆครับ
มาตอนนี้มาถึงยกที่3นะครับรุ่งกิจก็พยายามจะเดินนะครับแสงมณีก็จะชิงเดินออกแข้งรุ่งกิจก็ยังเก็บอาวุธไว้ได้นะครับแล้วก็เบียดเข้าไปเอาละครับมีลูกเตะจ่อยางนี่รบกวนไปก่อนแล้วก็คอยบวกหมัดโอ้ยเอาละครับซ้ายเตะซ้ายต่อยซ้าย
ใกล้เคียงกันมากนะครับอาวุธมวยครับมีทั้งแข้งซ้ายมีทั้งหมัด โอ้หมัดซ้ายครับอ้าวแข้งซ้ายตามมาของแสงมณี วงในครับบิดไม่ล้มครับจังหวะในตีได้ไหม ทั้งคู่ไม่ใช่เข่าอาชีพครับอาจจะไม่ได้เห็นในกันเท่าไหร่ กรรมการดันครับแล้วก็แยกออกมาก่อน
ทางด้านของรุ่งกิจนี่พื้นเพมาใหม่ๆนี่ก็เป็นมวยเข่านะครับแต่ว่าระยะหลังเนี่ยเรียกว่าหลากหลายขึ้นตอนนี้โอ้ยแสงมณีพยายามจะเดินเบียดซ้ายซ้ายโดนรุ่งกิจที่แทงสวนเข้าไปเอาเลยครับตอนนี้ทั้งหมัดทั้งศอกที่บวกกันใกล้ๆเลยนะครับเอามาดูกันว่าทางด้านของรุ่งกิจที่ว่ามุ่งมั่นเหลือเกินนะครับไฟนี้นี่จะล้างตาให้ได้จะทำสำเร็จหรือเปล่าแสงมณีก็ต้องการที่จะย้ำแค้นเหมือนกันตอนนี้ออกอาวุธแลกกันใกล้ๆนะครับไม่มีใครยอมใครโอ้แต่ว่าเป็นทางด้านของรุ่งกิจนะครับเกี่ยวล้มลงไปได้ครับ
นี่ครับยกที่3มาคุณภาพทุกยกเลยครับคู่เอกมวยมันวันศุกร์
พยายามจะเดินเบียดเอาแล้วครับสาดข้างซ้ายซ้ายรุ่งกิจนี่คอยเขี่ยโอ้ยเอาแล้วครับต้องศอกโอ้แลกกันอย่างนี้เอาแล้วเดี๋ยวมีใครพลาดลงไปได้นะครับคู่นี้โอ้ยเดินขยับเข้าหาเลยนะครับมั่นใจในความสดเกี่ยวแล้วก็เททิ้งลงไป ไม่สนแล้วแสงมณีตอนนี้ต้องออกเดินให้มากนะครับเตะซ้ายต่อยซ้ายรุ่งกิจดูวงในครับวงในตีไม่ได้นี่ก็ต้องแยกก่อนครับ
ทั้งคู่นี้วงในก็เป็น ประคองเกมนะครับยังไม่ได้ออกอะไรมากมายครับแข้งขวาครับ เอาซ้ายครับ วันนี้เดินเลยนะครับโอ้ชวนทะเลาะเอาวงในล็อก สมัยก่อนนี่มาใหม่ๆนี่ก็มวยเข่าในเหนียวหนึบเลยนะครับรุ่งกิจ ผลก่อนนี่ แหมไปพลาดยกนี้แหละครับไปถอยเยอะโอ้แต่ดูครับ ติดตัวครับล็อกไว้ครับ ดูครับจังหวะล็อกโอ้โห คีมล็อกเลยครับ
3 นาทีสุดท้ายครับพี่อาลีมาดูครับยอดมวยจากขอนแก่นแก้เกมยังไงครับ3 นาทีสุดท้าย
ตอนนี้ก็ต้องเดินสาวหมัดมีนับมีน็อกให้ได้แล้วนะครับแต่รุ่งกิจนี่ดูการ์ดนี่ไม่ตกเลยนะครับเรียกว่าโอ้โห รัดกุมจริงๆชกละเอียดจริงๆนะครับไฟนี้ดูครับสายตาโชว์ดึงจังหวะโอ้เคลียร์ขาทำลายจังหวะเอาไว้ด้วยนะครับทำให้แสงมณีนี่พยายามจะเดินต่อยแต่ก็ยังทำอะไรได้ไม่ถนัดพอเข้าในนี่ก็ล็อกไว้เลยครับคุมเกมเอาไว้ทำให้แสงมณีนี่ทำอะไรได้ไม่ถนัดแล้วครับ
วันนี้ถ้าลุงกิจนะครับ สามารถชนะได้ก็แหมตีสกอร์เสมอขึ้นมาเป็น1-1ครับไฟที่แล้วเป็นแสงมณีชนะไฟนี้ยังไม่รู้นะครับใครชนะรอดูการตัดสินอย่างเป็นทางการครับ โอ้นี่ครับเป็นมารยาทที่ดีครับรุ่นน้องลุงกิจเข้าไปกราบขอโทษขอโพยรุ่นพี่แสงมณีครับ
กรรมการพงษ์พัฒน์ว่องไวนะครับก็รวมคะแนนแล้วก็หันมาชูมือให้ทางด้านของรุ่งกิจบรุ่งโรจน์นะครับล้างแค้นสำเร็จสวยงามครับไฟนี้